ชมรมนาฏศิลป์ค่ะ โดยอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการสุเทพภูวนัทเมธา ฝึกซ้อมการแสดงโดย
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาลงไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม The birds come to their nest, and peace they build and coo. The wide world sings to rest, and so do I, and so do you. Tis sundown, in splendor sings the sun comes twilight. Day sun agrees the cool night. Happy be my love at sundown.
ยามรักจำจำจรจากกันไป
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงค่ะ Body Percussion นะคะ ซึ่งเป็นการแสดงที่ใช้อวัยวะในร่างกาย